สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้จะพามารู้จักภาพยนตร์ม้ามืดนอกสายตา ที่ใช้ทุนสร้างเพียงแค่ ยี่สิบ เหรียญ แต่กวาดรายได้กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ เป็นเรื่องราวของเด็กสาวผู้โดดเดี่ยวในบึงลึกที่ถูกครอบครัวทอดทิ้ง เธอต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้มีชีวิตรอดโดยลำพัง ถูกบูลลี่ เหยียดหยามว่าเธอแตกต่าง จนวันเวลาผ่านไป สาวน้อยเติบโตเป็นสาวสวย จนถึงวัยที่จะมีความรักสุขอยู่ได้ไม่นาน ความทุกข์มักมาไวเสมอ เมื่อเธอต้องมาเกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรม ทุกคนตราหน้าว่าเธอเป็นฆาตกร เพียงเพราะเธอแปลกแยก นี่เป็นโชคชะตาที่โหดร้ายของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง หรือว่าเธอนั้นเป็นฆาตกรตัวจริง มาร่วมไขปริศนาหาข้อเท็จจริงไปด้วยกันกับภาพยนตร์เรื่องปมรักในบึงลึก สวัสดีสมาชิกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าคอหนัง เปิดภาพมาที่เด็กน้อยสองคนปั่นจักรยานเล่นในป่า แล้วก็มาเจอเข้ากับศพปริศนา ซึ่งศพนั้นเป็นผู้ชายไม่นานนายอำเภอก็มาถึงที่เกิดเหตุ และเมื่อมองไปรอบๆศพก็ไม่พบแม้แต่รอยเท้า หรือว่าอาจจะตกลงมาจากที่สูงจากจุดชมวิวด้านบน เมื่อนายอำเภอขึ้นมาด้านบนก็เจอช่องตะแกรงที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดนี้แหละที่ศพนั้นตกลงไป ผลจากการชันสูตรศพนั้นเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสอง สาเหตุการเสียชีวิตคือกระแทกกระทันหันจากการตกจากที่สูง หกสิบสาม ฟุต มีร่องรอยหัวกระแทกจากการตกทางด้านหลังศีรษะ ซึ่งพอจะเดาได้ว่าน่าจะเป็นการตกแบบหงายหลัง ซึ่งน่าจะมาจากการผลักหรือตกลงมาเองก็ได้ ยังหาข้อสรุปไม่ได้ แต่ร่องรอยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือบนราวบันได หรือว่าที่ตะแกรงไม่มีเลย แสดงว่านั่นไม่ใช่การไล่ล่า แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักฐานเพียงอย่างเดียวที่มีคือ เส้นใยสีแดงที่อยู่บนเสื้อศพที่ไม่ใช่ชิ้นผ้าที่เป็นลักษณะเดียวกันกับเสื้อผ้าของศพ ซึ่งลักษณะเส้นใยสีแดงนี้เดาว่าน่าจะเป็นเสื้อกันหนาวหรือผ้าพันคอ หลังจากเจอศพ ซึ่งศพนั้นก็คือแอนดรูเชสภายในชุมชน ก็เกิดเสียงล่ำลือกันไปต่างๆนานาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนฆ่าเชส เนื่องจากว่าเชสเขาเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง รูปหล่อพ่อรวย การศึกษาก็สูง ไม่มีมูลเหตุจูงใจใดๆเลย ที่เขาจะฆ่าตัวตาย นายอำเภอและเจ้าหน้าที่อีกคน ก็แฝงตัวมานั่งฟังด้วย เพื่อหาข้อมูล จากการจับประเด็นของคนชุมชนที่คุยกัน ก็มีคำพูดจากผู้หญิงคนหนึ่งว่า น่าจะเป็นสาวน้อยที่บ้านเธออยู่ในบึง ดูเธอไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป เธอบ้าพอที่จะสามารถทำเรื่องนี้ได้ เมื่อนายอำเภอได้ยินดังนั้น ก็ได้นำเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านหลังนั้นทันที เมื่อไปถึงนายอำเภอก็เจอของสะสมเป็นขนนก เปลือกหอย และอื่นๆ ที่เป็นของหายากตามธรรมชาติ และเมื่อตรวจดูภายในบ้าน ก็เจอผ้าสีแดงที่คล้ายเจอที่ศพ เหตุการณ์นี้ไคย่านางเอกของเราได้แอบมองอยู่หลังต้นไม้ หลังจากนั้นนายอำเภอก็นำเจ้าหน้าที่ล่องเรือเพื่อตามหาไคย่า แล้วก็เจอไคย่าขับเรือหลบอยู่ในบึง ส่วนไคย่าแทนที่เธอเจอเจ้าหน้าที่แล้วจะจอดเรือพูดจากัน แต่เธอกลับทำพิรุธเร่งเครื่องเรือหนีไป แต่แล้วนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ก็ไล่ตามจับเธอจนได้ ทุกคนในเมืองตราหน้าว่าเธอฆ่าแอนดรูเชสไคย่าถูกจับฝากขังเพื่อรอพิจารณาคดี มีลุงใจดีในชุมชน ชื่อทอมมิลตัน เขาเป็นทนายความและอาสาเป็นทนายให้ไคย่า โดยที่เธอไม่ได้ร้องขอ ลุงมิลตันบอกกับเธอว่าเขาช่วยเธอได้ แต่เธอต้องเล่าความจริงให้เขาฟัง เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และตัวตนของเธอ มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เขาต้องรู้ แล้วไคย่าก็เริ่มเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเธอให้ลุงฟัง ไคย่าเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น ในปี หนึ่งเก้าห้าสาม เธอมีพี่สาวแสนสวยที่ชอบวาดรูป และตัวเธอเองก็ซึมซับและชอบด้วย ไคย่ามีพี่สาวสองคน และมีพี่ชายสองคน แต่คนที่ทำครอบครัวพังก็คือพ่อของเธอ พ่ออารมณ์รุนแรง ไคย่าถูกทำร้ายร่างกาย เพียงแค่เล่นซุกซนตามวัย พี่ชายเข้ามาห้าม แม่ก็พลอยโดนไปด้วย ในทุกๆวัน ไคย่าจะได้ยินเสียงพ่อทำร้ายร่างกายแม่ และเสียงร้องไห้ของแม่ แบบนี้เป็นประจำ และในรุ่งเช้าของวันหนึ่ง ในขณะที่พ่อหลับไหลเพราะเมาเหล้า แม่ก็ได้เก็บเสื้อผ้า หนีออกจากบ้านไป เธอเฝ้ารอ หวังว่าแม่จะกลับมา หลังจากนั้นไม่นาน พี่ชายและพี่สาวทุกคนก็ทยอยออกจากบ้านนี้ไป ซึ่งคนสุดท้ายก็คือโจอี้ โจอี้สอนไคย่าวิธีดูแลตัวเองให้อยู่รอดเมื่ออยู่กับพ่อ หากมีปัญหาให้วิ่งไปหลบที่หนองน้ำ ให้แสงแดดอบกอดเรา เหมือนที่แม่เคยสอน ไคย่า เธอฝึกตัวเองเรียนรู้ที่จะอยู่กับพ่อให้ได้ เธอก็แค่พยายามอยู่ห่างจากเขา ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในหนองน้ำ อยู่กับแสงแดด สรรพสัตว์นานาพันธุ์ แค่นี้ ใจเธอก็สงบและอบอุ่นได้ และในวันนี้ไคย่าก็ออกมาในบึง เธอออกมาหลายรอบแล้ว แต่มากับโจดี้ แต่ครั้งนี้เธอมาคนเดียว แล้วเธอก็หลงทิศ เธอจำทางกลับบ้านไม่ได้ และไคย่าก็มาเจอกับเพื่อนพี่ชายของเธอ เขานำพาเธอมาส่งที่บ้าน และแนะนำตัวว่าเขาชื่อเทส วันถัดมาไคย่ารวบรวมความกล้ามาเจอหน้าพ่อ เพราะว่าเธอหิว พ่อก็เลยพาเธอเข้ามาในเมืองครั้งแรก และก็มาร้านขายของในเมือง ซึ่งเจ้าของร้านชื่อจำพิน และภรรยาของเขาชื่อเมเปิลพ่อของไคย่าให้เงินกับเมเปิลไว้สองดอลลาร์ เฉพาะค่าเหล้าก็ หนึ่งจุดห้า ดอลแล้ว ซึ่งเงินทอนที่เหลือก็ไม่พอที่จะซื้ออะไรในร้านได้อีก แต่เมเปิลเอ็นดูไคย่า เธอแนะนำให้ไคย่าไปโรงเรียน จะได้มีอาหาร และมีเพื่อนเยอะแยะ และเธอก็เห็นไคย่าว่าไม่มีรองเท้า เธอก็ปลอบใจว่าเด็กๆหลายคนที่ไปโรงเรียนก็ไม่มีรองเท้า แต่สิ่งสำคัญที่ต้องมีก็คือต้องมีกระโปรงเพื่อใส่ไปโรงเรียน เมเปิลให้เงินทอนห้าสิบเซนต์กับไคย่าพร้อมถุงเหล้าพ่อ แต่ในถุงเมเปิลผู้แสนใจดีก็แอบเอาอมยิ้มใส่ไว้ให้เด็กน้อยไคย่าด้วย เมื่อไคย่ากลับมาที่บ้าน เธอก็มาค้นกระโปรงที่จะใส่ไปโรงเรียน เมื่อเธอไปถึงหน้าโรงเรียน ตอนแรกเธอก็ไม่มั่นใจที่จะเข้าไป มีลุงใจดี พูดเพิ่มความมั่นใจให้เธอว่าทุกคนในเมืองนี้มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไคย่าก็เลยกล้าที่จะตัดสินใจเข้าไป และเมื่อคายาเข้ามาในห้องเรียน คุณครูก็แนะนำเธอให้กับเพื่อนคนอื่นๆได้รู้จักที่หน้าชั้นเรียน แล้วก็ทดสอบการอ่านหนังสือ โดยให้เธอสะกดคำว่า dog แต่เธอก็สะกดผิด ทำให้เด็กคนอื่นๆหัวเราะเยาะเธอ แล้วก็ล้อเธอว่าเด็กสาวกลางป่าบ้าง เด็กสาวในบึงบ้าง หาว่าเธอสกปรกบ้าง บูลลี่เธอต่างๆนานา คายาทนคำดูถูกไม่ไหว เธอก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีออกมา แล้วก็นั่นเป็นวันเดียวที่เธอไปโรงเรียน เธอตัดสินใจที่จะเรียนรู้ชีวิตจากป่า เธออยากจะเป็นเพื่อนกับเทส แต่พ่อเธอก็ไม่อนุญาตให้เธอคุยกับใคร และห้ามไว้ใจใคร พ่อก็เริ่มใจดีกับเธอขึ้นมาบ้างแล้ว แต่วันหนึ่งไปรษณีย์ก็มาส่งจดหมาย มันเป็นจดหมายจากแม่ พ่อแย่งไปอ่าน ไม่รู้มีข้อความอะไรในจดหมาย อ่านจบพ่อก็เผามัน ไคย่าพยายามห้าม และขอร้องพ่อว่าอย่าทำลายมัน มันมีค่ากับจิตใจเธอมาก แต่พ่อก็ไม่ฟัง เผาทำลายจนไหม้เป็นจุน และบอกกับเธอว่าแม่ไม่มีทางที่จะกลับมาแล้ว ไคย่าไม่เชื่อพ่อ เธอเก็บเศษซากกระดาษที่พ่อเผามาใส่ขวดไว้ เป็นของแทนใจว่าครั้งหนึ่งแม่ก็ยังติดต่อเธอมา ส่วนพ่อไม่รู้เป็นบ้าอะไร เขาโมโห เผาทำลายทุกอย่างที่เป็นของของแม่ แล้ววันต่อมาเขาก็จากบ้านไป โดยทิ้งไคย่าให้อยู่คนเดียว การเริ่มต้น การเรียนรู้ที่จะมีชีวิตรอดที่ต้องอยู่คนเดียวในวัยเด็กของเธอ เมื่อข้าวสารหมด เธอก็ไปงมหอยแมลงภู่ในบึง เข้ามาขายให้ลุงจำพิน จำพินกับเมเปิลแปลกใจมาก เมื่อเห็นเธอเอาหอยมาขายเอง ถามหาพ่อเธอ แต่ไคย่าก็เงียบ สองคนรู้ได้ทันทีเลยว่า พ่อเธอคงจะทิ้งเธอไปอีกคนเหมือนแม่ จำพินสงสารไคย่า จึงบอกเธอว่าจะซื้อของกับเธอเป็นประจำ วันเวลาผ่านไป ไคย่าก็สนิทกับครอบครัวเมเปิล ครอบครัวเมเปิลรักและเอ็นดูไคย่ามาก เมเปิลสอนหนังสือไคย่าบ้าง แล้วก็ตัดชุดสวยๆให้ไคย่าใส่ และก็เช่นกัน แม้ตอนนี้ไคย่าจะอยู่ในห้องฝากขัง เมเปิลก็ฝากชุดมาให้ไคย่าใส่ ในวันพิจารณาคดี ในห้องพิจารณาคดี ผู้พิพากษากล่าว หากเธอทำผิดจริง ความผิดคดีนี้โทษสูงสุดก็คือประหารชีวิต คุณมิลตันแนะนำเธอว่าให้เธอยอมรับสารภาพ โทษจะได้เบาลง แต่ไคย่าก็ยืนยันว่า เธอไม่ได้ทำผิด เธอจะไม่สารภาพ และเธอก็จะไม่ยอมติดคุก และจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ส่วนในฝั่งของทนายของคนตาย ก็พยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เธอ โดยสันนิษฐานว่าวันเกิดเหตุทั้งสองวิ่งไล่ล่ากันขึ้นไปบนหอคอย และไคย่าก็ผลักแอนดรูตกลงมาตาย แล้วก็ทำลายหลักฐาน ซึ่งในฝั่งของคุณมิลตัน ทนายฝั่งของไคย่าก็แก้ต่าง ทุกอย่างที่ฝั่งนั้นกล่าวอ้าง และสันนิษฐานหลักฐานก็ยังไม่มีเลย แต่ที่ทุกคนล้วนแต่โทษเธอ เพราะแค่เพียงว่าเธอเป็นคนเดียวที่อยู่นอกชุมชน มันเลยง่ายกว่าที่จะโทษคนไกล และย้อนกลับมาก่อนเกิดเหตุ ตอนนี้คายาสาวน้อยเติบโตเป็นสาวสวย เธอระมัดระวังตัวที่จะเจอผู้คนอยู่เสมอ จุดที่เธอเดินผ่านบ่อยๆ จะมีผู้หวังดีอยู่คนหนึ่งนำขนนกชนิดต่างๆมาปักไว้ให้เธอ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาได้นำขนนกมาปักไว้ แล้วก็มีหัวเทียน แล้วก็เขียนโน้ตไว้ให้กับเธอ เมื่อเธอได้ขนนกมา เธอก็นำมาเก็บสะสมไว้ และรุ่งเช้าของวันถัดมา เธอก็รีบไปจุดนั้นอีกครั้ง และเธอก็เจอบุคคลปริศนานั้น ซึ่งเขาก็คือเทสเพื่อนในวัยเด็กของพี่ชายเธอ ไขยาบอกเทสว่าเธออ่านโน้ตที่เทสทิ้งไว้ให้ไม่ออก เทสรู้ว่าเธออ่านไม่ออก เขาก็มองเธอด้วยความเห็นใจ ก็เลยอธิบายว่าในโน้ตนั้นเป็นวิธีใช้หัวเทียน และขนนกที่เอามาให้เธอ เขาเดาเอาว่าเธอน่าจะชอบขนนก และคงชอบศึกษาเรื่องนก เทสอาสาสอนหนังสือให้ไคย่า เธอจะได้อ่านออกเขียนได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เจอกันบ่อยๆ ไคย่าเริ่มอ่านหนังสือได้ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มพัฒนาถึงกับขั้นไคย่าวางใจ ชวนให้เขามาสอนหนังสือที่บ้านได้ เช้าวันถัดมา เทสก็มาสอนหนังสือที่บ้านของเธอ ไคย่าเป็นคนที่สนใจเรื่องนกในแต่ละสายพันธุ์มาก และเทสเองก็เก่งและเชี่ยวชาญเรื่องนี้มาก เขาช่วยสอนไคย่าโดยละเอียดตั้งแต่สายพันธุ์ การแตกเซลล์ อวัยวะภายใน จนถึงการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของนกชนิดต่างๆ และอื่นๆ ที่เธอจะต้องรู้ จนเธอรู้ลึกรู้จริง และเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับชีววิทยาเลยทีเดียว และในส่วนเรื่องราวของพระเอกของเรา เทสเขาเป็นเด็กหนุ่มยากจนใฝ่เรียน และเป็นคนดี พ่อได้ยินผู้คนในชุมชนพูดกันหนาหูว่าเทสไปติดเด็กสาวในบึง พ่อจึงถามเทสว่าเขาเป็นอะไรกัน เทสบอกพ่อว่าเป็นเพื่อนกัน เขาแค่ช่วยสอนหนังสือให้เธอ เขาเห็นใจเธอ เพราะในเมืองมีแต่ผู้คนที่รังเกียจเธอ พ่อก็เลยเตือนสติเทสว่าพ่อทำงานอย่างหนักเพื่อให้เทสได้เรียนสูงและมีอนาคตที่ดี จะได้ไม่ต้องมานั่งหาปลาเหมือนพ่อ เทสบอกพ่อว่าเขาเข้าใจคำที่พ่อสอนดี และเขาก็รู้หน้าที่ในสิ่งที่เขาต้องทำ ในขณะนี้มีนายหน้าอสังหาสนใจผืนดินทำเลที่ไคย่าอยู่ เขาพยายามมาตามหาตัวไคย่าเพื่อจะส่งสถานกำพร้าที่จะยึดพื้นที่นี้ซะ เขามาถามเอาข้อมูลจากจัมพิน แต่ถามผิดคนซะแล้ว จัมพินไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเลย เช้าวันถัดมา เทสก็มาหาไคย่าที่บ้านเพื่อสอนหนังสือเหมือนเช่นเคย แต่ไคย่ารีบดึงพาเขาออกจากบ้าน เธอพยายามไม่อยู่บ้านไม่ให้เจ้าหน้าที่อสังหา และเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์หาตัวเธอเจอ เทสก็ออกความเห็นว่าสถานสงเคราะห์ก็ไม่แย่นะ มีที่นอนดีๆ อาหารดีๆ มีคนคอยทำอาหารให้ แต่ไคย่าก็ยืนยันว่าเธอจะไม่จากที่นี่ไปไหน และในวันนี้ไคย่าก็รวบรวมความกล้าถามเทสว่าทำไมเขาถึงทำดีกับเธอ ตอนแรกเทสก็ไม่ได้สนใจให้คำตอบที่ชัดเจน ไคย่าดูว่าเทสอึดอัด เธอก็เลยชวนคุยเรื่องอื่น ขณะที่กำลังคุยกัน ก็มีลมหมุนพัดใบไม้ปลิวว่อน วนเป็นวงกลมอย่างสวยงาม ทั้งสองวิ่งเข้าไปเล่นกันเหมือนเด็กๆ และบรรยากาศก็เป็นใจ ทำให้ทั้งสองเปิดใจตกลงเป็นแฟนกัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองราบรื่น ดูมีความสุขทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี วันเวลาผ่านไปสักพักในวันหนึ่งเทสก็ได้รับการตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่เข้าสมัครไป วันนี้เขาก็มาหาไคย่าปกติ แต่อาการเขาไม่ปกติไคย่าสังเกตเห็นก็เลยถามและก็ได้รู้ความจริง เทสเขาบอกว่าเขาต้องไปเรียนต่อและเขาก็ได้งานทำในห้องปฏิบัติการชีววิทยาที่เขาชอบและต้องเริ่มงานในสัปดาห์หน้าเลยไคย่ารู้ เธอก็พะวงใจมาก เทสสัญญาว่าจะกลับมาและจะไม่ทอดทิ้งเธอ วันถัดมาถึงวันที่เทสต้องเดินทาง เขาได้มอบกระดาษใบหนึ่งให้ไคย่า ในนั้นมันมีรายชื่อสำนักพิมพ์มากมาย เทสเห็นว่าไคย่าวาดรูปสวย สนใจเรื่องธรรมชาติและมีความรู้ในเรื่องชีววิทยาจากที่เรียนจากเขา และก็สนใจศึกษาเอง ถ้าเธอไม่อยากจะจากที่นี่ไปไหน ก็ต้องเป็นงานเขียนหนังสือที่จะอยู่ที่นี่ได้และเลี้ยงชีพได้ด้วย เทสเป็นห่วงเธอ ไม่อยากให้เธอต้องเลี้ยงชีพโดยการงมหอยขายไปตลอดชีวิต แต่ไคย่าก็แค่รับไว้ แต่ยังไม่ได้สนใจ เธอมัวแต่เสียใจที่เทสจะจากที่นี่ไป เทสปลอบใจ เขาให้สัญญาว่าอีกหนึ่งเดือนเขาจะกลับมา กลับมาก่อนที่ไคย่าจะคิดถึงเขาซะอีก เทสจูบลาไคย่าครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไคย่าก็ใช้ชีวิตเหงาๆอยู่คนเดียวอีกเช่นเคย จนมาถึงวันที่เทสสัญญาว่าเขาจะกลับมา ไคย่าเลือกชุดที่เธอคิดว่าสวยที่สุด แต่งตัวสวยที่สุดไปรอรับเทสด้วยความตื่นเต้น จนแล้วจนเล่า จากฟ้าสางจนค่ำมืด และจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า ไคย่าที่รอจนเผลอหลับตื่นขึ้นมา เธอก็ต้องรับรู้กับความจริงที่ว่าเทสไม่กลับมาตามสัญญา ไคย่าร้องไห้เสียใจหนักมาก เธอเผาทำลายทุกอย่างที่เป็นความทรงจำของเธอและเทส ตัดกลับมาที่ปัจจุบันในห้องพิจารณาคดี ฝั่งคนตายก็กล่าวอ้างว่าทั้งรอยเท้าลายนิ้วมือที่ตะแกรงไม่มีเลย แสดงว่าต้องมีคนทำลายหลักฐาน คุณมิลตันทนายฝั่งไคย่าแย้งโดยให้หลักฐานชิ้นใหม่ ตารางน้ำขึ้นลงในคืนเกิดเหตุ โดยให้เหตุผลว่ารอยเท้าที่หายไป อาจโดนชำระโดยน้ำ การไม่มีรอยเท้าจะสรุปว่าเป็นคดีอาชญากรรมไม่ได้ และที่เด็ดกว่านั้น คุณมิลตันยังได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับฝั่งคาย่ามากก็คือ เอกสารของนายอำเภอที่ส่งถึงกรมป่าไม้ ซึ่งร้องขอให้มาซ่อมฝาตะแกรงบนหอคอย ซึ่งในเอกสารนั้นมีข้อความที่ระบุว่าหากปล่อยทิ้งไว้ก็จะก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตจากเอกสารฉบับนี้ นายอำเภอก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาเคยส่งเอกสารนั้นจริงๆ และก็ย้อนกลับไปอดีตอีกครั้งในปี หนึ่งเเก้าหกแปด หลังจากที่ไคย่าของเราอกหักได้พักหนึ่ง ตอนนี้สภาพจิตใจของเธอก็ดีขึ้นแล้ว เธอโตขึ้น เธอก็เริ่มไม่ค่อยกลัวผู้คน เธอมานั่งเล่นที่ชายหาด ฝึกวาดรูปคนจากผู้คนที่มาท่องเที่ยว แล้วเธอก็สะดุดตากับหนุ่มหล่อคนหนึ่ง เธอยิ้มให้เขา แต่เขาก็ยังไม่ได้ยิ้มตอบกลับเธอ และเมื่อเธอกลับมาที่บ้าน ก็เจอนายหน้าอสังหากำลังถ่ายรูปบ้านเธออยู่ เธอรีบมาหาจัมพินและภรรยา เธอมาถามสาเหตุว่าทำไมพวกนี้ถึงมาบ้านเธออีก ซึ่งจัมพินก็บอกเธอว่าพวกนั้นอยากได้ทำเลบ้านเธอ สร้างเป็นโรงแรมเมเปิล ถามหาเอกสารสิทธิ์ที่ครอบครองที่ดินผืนนั้นกับไคย่า และแนะนำไคย่าว่าถ้าอยากรักษามันไว้จะต้องมีเอกสารสิทธิ์เป็นหลักฐาน เพื่อปกป้องและแสดงสิทธิ์ เมื่อเธอออกจากร้านจัมพินมา เธอก็เจอกับหนุ่มนั่น คนที่เธอเจอที่ชายหาด เขาอาสาช่วยถือของในมือให้เธอ เธอปฏิเสธ แต่เขาก็ชิงถือให้ เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อแอนดรูเชส และก็รู้ด้วยว่าเธอชื่อไคย่า เขาชวนเธอไปปิกนิกด้วยกันวันอาทิตย์นี้ ซึ่งท่าทางที่แอนดรูเชสแสดงออกก็มั่นใจได้เลยว่าหนุ่มนี้จีบไคย่าแน่ๆ ตอนแรกไคย่าจะปฏิเสธ แต่พอลองลองคิดดูแล้ว เธอก็อยากลองเปิดใจอีกครั้ง เธอก็เลยตอบตกลง ไคย่ามาหาเจ้าหน้าที่กรมที่ดินมาตรวจสอบสิทธิ์ของเธอ ซึ่งก็ได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นมรดกตกทอดตั้งแต่รุ่นคุณปู่ของเธอ แต่ถ้าไคย่าต้องการรักษาสิทธินั้นก็เป็นสมบัติตกทอดชื่อเธอ เธอจะต้องจ่ายภาษีที่ดินย้อนหลังประมาณแปดร้อยเหรียญ ซึ่งสำหรับไคย่าแล้วมันเป็นจำนวนเงินที่มากสำหรับเธอ ไคย่ามาค้นกระดาษรายชื่อสำนักพิมพ์ที่เทสเคยให้เธอไว้ เทสเคยชี้แสงสว่างนำทางไว้ให้เธอ และตอนนี้เธอก็เดินตามเส้นทางนั้นโดยการเป็นนักเขียน และก็ถึงวันนัดเดทกับแอนดรู ระหว่างนั่งคุยกัน แอนดรูก็เก็บเปลือกหอยให้เธอ มันเป็นเปลือกหอยที่หายาก และไคย่าก็สนใจชีววิทยา ทำให้เธอชอบเปลือกหอยชิ้นนี้มาก ท่าทางของเธอแบบนั้นทำให้แอนดรูชอบใจ และคิดใจร้อนกับเธอ ลุกหนัก ทำให้ไคย่าตกใจ และต่อว่าเขาว่าเห็นเธอเป็นขยะและใจง่าย แอนดรูรีบปฏิเสธ และขอโทษ เขาให้สัญญาว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก นอกจากว่าเธอจะเต็มใจ เขาขอโอกาส และพาไคย่ามาหอคอย ซึ่งมันเป็นจุดชมวิว และบนนั้นในฉากนี้เราก็จะเห็นเจ้าตะแกรงตัวปัญหา ไคย่ามองวิวธรรมชาติรอบๆ ที่เธอเติบโตมาพร้อมๆกับมัน ในมุมสูงที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แอนดรูขอให้เธอพามาที่บ้าน และเมื่อมาถึงบ้าน แอนดรูก็ถือวิสาสะเดินสำรวจนู่นนี่นั่นไปจนทั่วบ้าน ไคย่าตัดสินใจถามว่าคุณต้องการอะไรจากฉัน แอนดรูคิดว่าไคย่าไม่พอใจ เขาเลยบอกว่าเขาแสดงออกไม่เก่ง แต่ที่เขาทำคือเขาอยากรู้จักเธอมากขึ้น และเขาก็สารภาพว่าเขาชอบไคย่า ไคย่าเห็นเขาสารภาพตรงๆ เธอก็เลยลองเปิดใจ ทั้งสองเจอกันบ่อยขึ้น คายาก็ไม่เหงาอีกแล้ว แต่มันก็ยังเป็นความลับแค่สองคน เพราะทั้งสองจะเจอกันแค่ที่บึง ด้วยทั้งรูปหล่อและคารมขั้นเทพ มันก็ไม่ยากที่คายาจะเปิดใจคบหากับแอนดรู และก็มาถึงวันที่คายารอคอย สำนักพิมพ์ติดต่อกลับมาเกี่ยวกับงานเขียนที่เธอเสนอไป รูปภาพและเรื่องราวที่เธอเขียนส่งไปมัน perfect เหลือแค่ทางทีมงานแก้ไขนิดหน่อย จะสามารถตีพิมพ์เผยแพร่ได้เลย ไคย่าดีใจมาก เธอกำลังรีบไปบอกแอนดรู แต่แอนดรูก็ชิงมาบอกเธอก่อน ว่าเขาได้รับข่าวดี เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ และชวนไคย่าไปฉลองกัน ทั้งสองมานั่งฉลองกันริมหาด แอนดรูบอกว่าเขารู้ว่าเธอเคยผิดหวังมาก่อน และถูกครอบครัวทอดทิ้ง คำหวานของเขา เขาบอกว่าต่อจากนี้เขาจะดูแลไคย่าเอง และพูดถึงขนาดขั้นว่าจะแต่งงานกับเธอ และไคย่าก็เชื่อสนิทใจกับคารมของเขา เขาชวนไคย่าเข้าเมือง อ้างว่าต้องไปทำธุระให้พ่อ เขาอยากชวนเธอไปเปิดหูเปิดตาบ้าง และไคย่าก็มากับเขา เขาพาไคย่าเข้าโรงแรม แล้วทั้งสองก็มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน ตามประสาคนที่เป็นแฟนกัน แอนดรูสารภาพว่าเขารักไคย่า ไคย่าก็เลยมอบของขวัญให้เขา มันเป็นเปลือกหอยที่แอนดรูเคยให้ เธอนำมาร้อยกับเชือกเป็นสร้อยคอ มอบให้เขาเป็นของขวัญแทนใจ ระหว่างเธอกับเขา และมันก็เป็นต้นตอเจ้าปัญหา หลักฐานชิ้นสำคัญคดีนี้ด้วยเหมือนกัน เมื่อพ่อแม่ของแอนดรูอ้างว่าเขาใส่ติดตัวตลอดเวลา แต่ในวันที่เขาเสียชีวิตสร้อยคอเส้นนี้หายไป แม่ของแอนดรูกล่าวว่าต้องเป็นเธอแน่ๆ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่สนใจเรื่องพวกนี้ และกล่าวหาไคย่าว่าเพราะแอนดรูจะเลิกกับเธอ เธอไม่ยอม เธอก็เลยฆ่าแอนดรู นั่นเป็นคำกล่าวหาที่แม่แอนดรูกล่าวโทษเธอ ซึ่งคุณมิลตันทนายฝั่งไคย่าก็ค้านบอกทุกคนว่าสิ่งที่แม่แอนดรูพูดนั้นไม่มีหลักฐาน เพราะตำรวจก็ค้นบ้านไคย่าอย่างละเอียดแล้ว ก็ไม่พบสร้อยเส้นนั้น กลับมาที่อดีตหนึ่งปีหลังจากที่ไคย่าคบกับแอนดรู เทสกลับมาเห็นไคย่ามีรักใหม่ แต่เมื่อเขามาซื้อของที่ร้านจัมพิน ก็ได้ยินแอนดรูว่าลับหลังไคย่า เพื่อนแอนดรูถามแอนดรูว่าสาวที่บึงเด็ดไหม ไม่น่าเชื่อคำพูดจากปากแอนดรู เขาก็ยอมรับว่าเด็ดคุ้มค่าน้ำมัน เทสได้ยินก็ด่าแอนดรูว่าอย่าว่าเธอแบบนั้น แอนดรูก็รู้ได้ทันทีว่าเทสเป็นแฟนเก่าไคย่า ทั้งสองมีปากเสียงกัน จะชกต่อยกัน แต่มีเพื่อนแอนดรูและลุงจัมพิน จับสองหนุ่มแยกจากกัน ทำให้ไม่มีเรื่องราวใหญ่โต และคืนนั้นไคย่าก็ได้ยินเสียงเรือ นึกว่าแอนดรู เธอก็เลยรีบวิ่งออกมา เมื่อเห็นว่าเป็นเทส เธอก็เขวี้ยงก้อนหินใส่เขาแบบไม่ยั้ง ให้สะสมกับความโกรธเคือง ที่เขาทิ้งเธอไปในอดีต ไคย่าไล่ให้เทสออกไป เทสมาเตือนเรื่องแอนดรูเขาบอกว่าแอนดรูไม่จริงใจกับไคย่าแล้วเขาก็สารภาพผิดสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตที่เขาทิ้งเธอไปเขาคิดว่ายังไงไคย่าก็ไม่ยอมไปจากที่นี่แน่ๆเขาก็เลยเลือกที่จะไปมีอนาคตที่ดีที่อื่นเมื่อเขาได้ทุกอย่างทั้งเงินทองหน้าที่การงานแต่เขากลับไม่มีความสุขเมื่อในชีวิตนี้ไม่มีไคย่าไคย่าก็แค่รับฟังและใจอ่อนลงบ้างยอมรับขนนกที่เทสนำมาให้เทสขอโอกาสแก้ตัวแต่ไคย่าเธอก็คิดว่ามันสายไปแล้วเพราะเธอมีคนอื่นแล้วในวันหนึ่งไคย่าเข้ามาในเมืองเธอได้รับข่าวดีว่าหนังสือของเธอจะได้ตีพิมพ์แล้วไคย่าก็เลยมาซื้อของเพื่อเตรียมไปฉลองไคย่าเจอแอนดรูโดยบังเอิญแอนดรูดูตกใจที่เจอเธอแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแอนดรูและก็แนะนำตัวว่าเธอคือคู่หมั้นของแอนดรูแอนดรูนอกจากจะไม่ปฏิเสธเขายังขอตัวไปอีกและเมื่อกลับมาที่บ้านไคย่าก็โกรธและเสียใจมากเธอได้ยินเสียงเรือแอนดรูเธอรีบวิ่งไปหลบเขาก็ตะโกนเรียกหาไคย่าเขารู้ว่าเธอแอบเขาเขาทั้งตะโกนด่าทอและทำลายข้าวของแอนดรูตอนนี้อารมณ์ร้ายดูน่ากลัวเมื่อเขาหาไคย่าไม่เจอเขาก็กลับไปหนังสือไคย่าได้รับการตีพิมพ์และขายดีมากสำนักพิมพ์ชวนเธอไปเข้าร่วมประชุมในเดือนหน้าไคย่ามีเงินจ่ายภาษีที่ดินได้เอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดินแล้วเมื่อมีเงินทุกอย่างก็ดีขึ้นเธอซื้อข้าวของเข้ามาในบ้านใหม่ตกแต่งให้น่าอยู่ตามที่เธอชอบและในวันหนึ่งโจดี้พี่ชายของเธอก็กลับมาเยี่ยมเธอเขาเห็นหนังสือเธอวางขายและเห็นชื่อเธอก็เลยลองมาที่นี่โจดี้เล่าให้ฟังว่าแม่เสียแล้วพี่ชายเธอบอกว่าเขาจะมาเยี่ยมเธอบ่อยๆทุกครั้งที่มีโอกาสไคย่าเอาหนังสือเล่มแรกของเธอมาฝากขายที่ร้านจัมพินแล้วก็ฝากหนังสืออีกเล่มให้จัมพินนำไปให้เทสด้วยและไคย่าก็บังเอิญเจอแอนดรูไคย่าแสดงท่าทีรังเกียจเขาและไม่อยากที่จะมีสัมพันธ์ที่ดีกับเขาแล้วเพื่อนแอนดรูเห็นแบบนั้นก็หัวเราะเยาะแอนดรูว่าเขาโดนสาวบึงปฏิเสธแอนดรูโมโหมากที่โดนหักหน้าเขาดื่มจนเมาได้ที่แล้วเขาก็มาหาไคย่าเขามาขอโทษไคย่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาอ้างว่าเรื่องคู่หมั้นเขาจำเป็นจะต้องแต่งงานแต่ไคย่าก็ไม่อยากรับฟังเธอตัดสินใจบอกเลิกแอนดรูแอนดรูไม่พอใจตบหน้าเธอไคย่าก็ตบคืนทันทีแล้วผู้ชายคนนี้ก็แสดงท่าทีดิบเถื่อนของเขาออกมาเขาจะข่มขืนไคย่าแต่ไคย่าก็ขัดขืนสู้และหนีเอาตัวรอดออกมาได้ซึ่งเหตุการณ์ที่ทั้งสองทะเลาะกันวันนั้นก็ดันมีคนเห็นแล้วก็มาเป็นพยานในคดีนี้หลังจากวันนั้นไคย่าก็เริ่มเข้าใจแม่แล้วว่าความกลัวโดนทำร้ายทำให้แม่ตัดสินใจทิ้งลูกไป ไคย่าอยู่ด้วยความหวาดระแวง เธอไม่กล้าที่จะอยู่ในบ้าน ต้องมานอนอยู่บนเรือ หลบอยู่ในบึง แอนดรูแค้นที่โดนไคย่าตอบโต้แบบนั้น เขาไม่ลดละ และก็ยังไล่ล่าตามหาตัวเธอ เมื่อเธอเข้ามาในบ้าน บ้านก็พังเละเทะจากฝีมือแอนดรู ไคย่าอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ ในบริเวณบ้านเธอ คืนนั้นเทสมาหาเธอ เห็นรอยช้ำที่หน้าจากการโดนทำร้าย ซึ่งเขาก็เดาว่าแอนดรูแน่นอน เทสโกรธแอนดรูมากที่ทำแบบนั้นกับไคย่า แต่ไคย่าก็ไม่อยากให้เทสยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไคย่าบอกเทสว่าอาทิตย์หน้าเธอจะไปกรีนวิลเพื่อพบกับสำนักพิมพ์ เพื่อคุยกับผลงานต่อไปของเธอ ซึ่งเทสก็แนะนำกับเธอว่าต้องไปให้ได้ ให้จำพินหาตารางรถให้ ไปอยู่ที่นั่นสักพักจนกว่าจะแน่ใจว่าปลอดภัยดีแล้วค่อยกลับมา แล้วเขาจะมาหาเธอ เมื่อเธอกลับมาไคย่ามาหาจำพินเรื่องตารางเดินรถเพื่อเดินทาง จำพินเห็นรอยช้ำที่หน้า รู้ว่าเป็นฝีมือแอนดรู แต่ไคย่าขอร้องไม่ให้บอกใคร เพราะถ้ามีคนรู้เรื่องนี้ ทุกคนก็จะหาว่าเธอขายตัวเป็นชู้ เพราะแอนดรูมีแฟนอยู่แล้ว เหตุผลดังกล่าวทำให้จำพินจำต้องยอมว่าจะไม่บอกใคร และก็กลับมาที่ปัจจุบัน วันนี้เป็นวันพิจารณาคดีอีกหนึ่งวัน มีพยานมาให้การว่าเห็นไคย่าเข้าเมืองตอนเก้าโมงเช้าในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา แต่ทนายฝั่งโจทก์ก็ยังแย้งว่าพยานเห็นตอนขึ้นรถตอนเช้า แต่ไม่เห็นตอนกลางคืนตอนที่ไคย่ากลับมา เจ้าของสำนักพิมพ์ก็มาเป็นพยานให้ฝั่งไคย่าเขาก็บอกเล่าว่าวันที่เขาเจอไคย่าครั้งแรก ไคย่าดูขี้อาย เรียบร้อยและอ่อนโยน และก็ฉลาดมากๆ หลังจากทานอาหารร่วมกัน สองถึงสาม ชั่วโมง ก็แยกย้าย และเจอกันอีกทีรุ่งเช้าวันที่ สามสิบ ซึ่งท่าทางของไคย่าก็เรียบร้อยปกติดี ไม่ได้มีพิรุธอะไร ทนายฝั่งโจทก์ก็หาหลักฐานมาลบล้างพยาน โดยบอกว่าไคย่าพักโรงแรมที่ใกล้ที่สุดกับสถานีขนส่ง เธอมีเวลามากพอที่จะกลับมาก่อเหตุและกลับไปให้ทันในรุ่งเช้า คุณมิลตันมาคุยกับไคย่า ให้ไคย่าขอความเมตตาจากคณะลูกขุนเพื่อโทษหนักจะได้เป็นเบา แต่ไคย่าก็ปฏิเสธ เธอบอกแล้วแต่พวกเขาจะตัดสิน ซึ่งโทษนั้นอาจจะถึงขั้นประหาร ถึงวันตัดสิน ฝ่ายโจทก์ก็ไม่มีหลักฐาน ทุกอย่างที่กล่าวหาล้วนเป็นคำกล่าวอ้าง ฝั่งเราเองก็ไม่มีหลักฐานยืนยันให้ชัดเจน ก่อนที่ผู้พิพากษาจะตัดสิน คุณมิลตันก็ทิ้งทวนด้วยคำพูดที่ว่าเขาเกิดและเติบโตที่นี่ ได้ยินเรื่องราวของสาวน้อยในบึงต่างๆนานา บางคนว่าเธอเป็นหมาป่า บางคนว่าเป็นวานอน กลางคืน มีไฟในดวงตา คำล่ำลือต่างๆนานา ทั้งๆที่เธอเองก็เป็นแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกทอดทิ้ง แต่ถูกดูหมิ่นดูแคลน รังเกียจเดียดฉันจากคนในเมือง มีแค่ครอบครัวจำพินที่ห่วงใยเธอ เขาขอร้องคณะลูกขุนเพียงอย่างเดียว ว่าขอให้ตัดสินตามพยานหลักฐาน ไม่ใช่ใช้ความรู้สึกและเชื่อในข่าวลือใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา วาทะสุดท้ายของคุณมิลตันได้ผล ผู้พิพากษาตัดสินศาลชั้นต้นพิจารณา ไคย่าไม่มีความผิดฐานฆาตกรรม ไคย่าหลุดพ้นข้อกล่าวหา หลังจากคายาได้อิสรภาพ เธอก็เปิดใจให้โอกาสและให้อภัยเทสเพื่อเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง เทสขอคายาแต่งงาน คายาบอกอยู่แบบนี้ก็เหมือนแต่งงานอยู่แล้ว ทั้งสองเริ่มต้นใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขจนแก่เฒ่า และแล้วคายาก็ถึงเวลาที่ต้องจากโลกไป เทสคิดถึงคายาจึงมาอ่านบันทึกเล่มหนึ่งของเธอ ที่เธอบอกเล่าเรื่องราว ความทรงจำต่างๆ ในไทม์ไลน์ชีวิตเธอ เทสเปิดอ่านมาเรื่อยๆ จนมาถึงข้อความท้ายๆ ที่เป็นการคลายปริศนา ข้อความนั้นระบุว่ามันจะไม่บาปถ้าเราต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด บางครั้งเพื่อให้เหยื่อมีชีวิตรอด นักล่ามันจะต้องตาย ซึ่งหน้าบันทึกนั้นก็มีรูปแอนดรู และพอเปิดมาอีกหน้า ก็เห็นหลักฐานเป็นสร้อยคอเปลือกหอย ที่เขาตามหากันให้วุ่นในคดีนี้ ซึ่งจากบันทึกก็สรุปได้แล้วว่า คดีฆาตกรรมแอนดรูก็คือฝีมือคายานั่นเอง เทสนำเปลือกหอยดังกล่าว มาทิ้งที่ริมบึง ปล่อยให้มันหายสาบสูญ เป็นความลับที่ตายไปกับไคย่า บางครั้งชีวิตคนเราก็ต้องต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตรอด หนังจบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และไม่ กดข้ามโฆษณา
Oh, light me up with a bright smile now, now.
เป็นกำลัง ใจให้แอดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
Me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing.